รถสวยมือเดียวนะครับ รุ่นท็อปปี 2017 เกียร์ธรรมดานะ 1.9 Blue Power สวยตรงปกเลยครับผมคันนี้ เข้ามาชมรถจริงได้ที่เต็นท์รถยนต์ Prostar Auto Car88 นะครับ นี่เราจะถ่ายรีวิวรอบคันให้ดู โอเคบอกได้เลยว่าสวยสวยมากๆ ตรงปกแน่นอน ล้อแม็ก Lenso นะฮะขอบ 20 คันนี้ โช้คอัพ Profender นะครับ หน้าหลัง ข้างหลังเป็นรุ่น sub tank นะครับ รถมือเดียวนะครับ เครื่องไม่ได้ทำนะครับ แค่เปลี่ยนกรอง คานสวยน็อตไม่มีขยับเลย โอเค สนใจเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์ Prostar Auto Car88 นะครับ ตลาดรถยนต์นานาคาร์เซ็นเตอร์ล็อก F8 F9 ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0802093130 น้องข้าวฟ่างนะครับผม